สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่1ของทีม Elite Agency ครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ท่านดร.สมชัย หัชรีละหานะครับ ได้ทำการคิดค้นแผนการตลาด เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้สูงสุดในการ สร้างรายได้แผนรายเดือน หรือที่เขาเรียกว่าแผน Twin Network นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา อธิบายผ่าแผนการตลาดนะครับของแผน Twin ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสรับรายได้สูงสุดในแผน Twin Network นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับว่าเจ้าแผน Twin Network เนี่ยคืออะไรนะครับ แผน Twin Network นะครับ เกิดจากรายได้ เกิดจากการคำนวณ 425 คะแนนแรกนะครับหรือที่เขาเรียกว่า PV จากการบริโภคสินค้าภายใต้องค์กรของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนำมาแปลงเป็นกำไร 2% จาก 425 คะแนนลึกทั้งหมด 30 ชั้นนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องบริโภคสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้ครบ 425 คะแนนแรกนะครับ ใส่ในแผน Twin Network นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆนะครับ จะมีโอกาสนะครับ รับรายได้แผน Twin Network นั่นเองครับ ต่อ 1 รหัสนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อสินค้านะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อยงเหิงขวดเล็กมาขวดหนึ่งนะครับ ซึ่งยงเหิงขวดเล็กเนี่ยมีคะแนนเท่ากับ 425 คะแนนนะครับ เพื่อนๆก็เอา 2% เนี่ยมาคูณ 425 คะแนนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้ทั้งหมด 8.50 บาทนะครับ และถ้าองค์กรของเพื่อนๆนะครับ ซื้อสินค้าเข้าแผน Twin แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ จะสามารถรับรายได้ ในแผน Twin Network นะครับ ลึกทั้งหมด 30 ชั้นนะครับ คำถามถัดไปก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีองค์กรตั้งแต่ชั้นที่ 31 ถึง 60 จะมีรายได้จากแผน Twin ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือมีนะครับ บริษัทจะจ่ายให้กับเพื่อนๆนะครับ 1% จาก 425 คะแนนแรกนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆจะมีโอกาสสร้างรายได้นะครับ 4.25 บาท นะครับใน 425 PV ตั้งแต่ชั้นที่ 31 ถึง 60 นั่นเองนะครับ คำถามถัดไปก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ รักษายอดนะครับใน 425 คะแนนแรกนะครับเพื่อนๆมีโอกาสรับรายได้แผน Twin ได้ไหมนะครับ มีโอกาสนะครับ เงื่อนไขง่ายๆก็คือทุกๆครั้งนะครับของเดือน เมื่อเพื่อนๆมีรายได้ครบทุกๆ 3,000 บาทนะครับบริษัทจะทำการหักเงิน700 บาทนะครับออกไปในเงิน 1,000 บาทที่3นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับรับเงิน 1,000 บาทที่3นะครับในแผน Balance Team นะครับซึ่งเป็นแผน Binary นั่นเองนะครับในการจับคู่จ่ายนะครับที่บริษัทเขาบอกว่าจ่ายขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ 15,000 บาทนะครับเพื่อนๆจะได้รับ รายได้แผนการตลาดแบบนี้นะครับและ 1,000 บาทที่3นะครับเพื่อนๆจะได้เงิน ในแผน Balance เพียงแค่200กว่าบาทคำถามคือ700บาทตัวนี้มันหายไปไหนครับ700บาทตัวนี้นะครับก็ หักเข้าแผน Twin นั่นเองนะครับและเพื่อนๆนะครับสามารถไปเบิกยงเหิงขวดเล็กได้นะครับที่สาขาไหนก็ได้ครับใกล้บ้านเพื่อนๆนั่นเองนะครับและ เพื่อนๆนะครับก็สามารถรับรายได้แผน Twin นะครับเมื่อ เพื่อนๆมีรายได้ครบ 1,000 บาทที่3นะครับในแผน Balance Team นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น2 option นะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับ แล้วก็ปล.นะครับบริษัทจะทำการโอนแผนรายได้แบบรายเดือนนะครับให้ทุกๆวันที่8ของเดือน นั่นเองนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือคะแนนแผน Twin Network นะครับ425คะแนนแรกนะครับชั้นที่1 ถึง 30นะครับรับรายได้แผน Twin อันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงแล้วผมเพิ่งพูดถึงไปสไลด์ที่แล้วนั่นเองนะครับก็คือรับรายได้นะครับ 8.50 บาทนะครับ ในเมื่อ ใต้องค์กรของเพื่อนๆนะครับซื้อสินค้าครบ425 PV แรกนั่นเอง นะครับ คำถามถัดไปก็คือ ถ้า ใต้องค์กรของเพื่อนๆนะครับซื้อสินค้านะครับเข้าแผน Twin นะครับ เลย425คะแนนแรกนะครับก็คือ426ถึง850 PV เนี่ยนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสรับรายได้ได้ไหมนะครับเมื่อใต้องค์กรของเพื่อนๆนะครับซื้อสินค้านะครับมีโอกาสรับรายได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับบริโภคสินค้า นะครับ ตั้งแต่คะแนนที่426นะครับ ถึง850นะครับเพื่อนๆก็เอาคะแนนตรงนี้นะครับสมมุติว่ามันเลยมา200นะครับเพื่อนๆก็เอา200เนี่ยคูณ 1% แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับ โอเคอันนี้ก็คือรับรายได้จากแผน Twin นะครับข้อที่2นะครับ เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนอีก 30% นะครับจากคะแนน PV ที่เกินมาจาก 425 PV เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเลยนะกันครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับ ตัวอย่างก็คือ ซื้อสินค้าแผนทวิน มา 500 PV นะครับมันก็เกินมา 75 PV ถูกไหมครับ เพื่อนๆก็เอา 75 เนี่ยนะครับคูณนะครับ 0.3 นะครับก็จะได้แผนทวินเพิ่มอีก 22.50 สตางค์นั่นเองนะครับ โอเค และก็ ยังมีแผน เพิ่มเติมอีกนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ ใต้องค์กรของเพื่อนๆซื้อสินค้า ในแผน Twin Network เกิน 850 คะแนนนะครับเพื่อนๆก็จะรับรายได้จากแผน Twin เหมือนเดิมนะครับ 1% นะครับแต่เพื่อนๆนะครับจะได้รับเงินคืนอีก 50% นะครับจากคะแนน PV ที่เกินมาจาก 850 นะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปคำนวณกันดูนะครับว่าเอ้ยถ้ามันเกินมา100คะแนนเนี่ยก็คือสมมติว่ามันเป็น950 PV ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เอา100เนี่ยคูณ50ก็จะได้เงินเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับ โอเคและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเพราะว่า ท่านดร.สมชายชลีละหารนะครับได้คิดค้นแผนการตลาดที่มองว่าเอ้ยถ้า เพื่อนๆไปชวนคนสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยแต่เขาเนี่ยยังไม่มีองค์กรเนี่ยเขาจะ มีโอกาสสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ มีนะครับอันนี้ เป็นแผนการตลาดที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ บริโภคสินค้านะครับ ใส่แผน Twin Network นะครับ ให้คะแนนเกิน850คะแนนนะครับพูดง่ายว่ามันต้อง851ขึ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะมี บริโภคสินค้าซ้ำนะครับติดต่อกันครบ3เดือน นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินจากกองทุนรวม PV ของแผน Twin Network ทั้งหมดนะครับตลอด3เดือนนะครับ รับมา 5% นะครับอันนี้ไม่น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอ้ย ตัวอย่างคนที่รับรายได้แผนนี้เนี่ยมีรายได้เท่าไหร่กัน นะครับและสินค้าที่ผมแนะนำนะครับก็คือซื้อยงเหิงขวดกลาง1ขวดนะครับก็จะได้850คะแนนนะครับอันนี้ยังไม่ครบนะครับก็เพื่อนอาจจะซื้อนะครับ น้ำดื่มโอชิตันนะครับขวดละ16บาทนะครับให้มันเป็น851คะแนนนะครับ ซื้อครบติดต่อกันนะครับ3เดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสรับรายได้นะครับ 5% จากกองทุนรวมทั้งหมดทำไมเพื่อนๆถึงได้รับแผนรายได้แบบนี้ ในเมื่อเพื่อนๆไม่มีองค์กรเพราะว่าเขาเอาจากยอดขายแผนทวินทั้งหมดนะครับ ทั่วโลกของบริษัท Join Coin นั่นเองนะครับ พูดง่ายว่าเขาเอารายได้จากสายงานอื่นมารวมกันนะครับแล้วก็มาถัวเฉลี่ยให้กับเพื่อนๆนะครับ และเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องสร้างองค์กรนะครับเพื่อนๆก็มีรายได้จากกองทุนรวมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแก้ปัญหาสำหรับคนที่เอ้ยกลัวว่าจะทำงานไม่เป็นกลัวว่าเอ้ยไม่มีองค์กรเนี่ยจะมีโอกาสรับรายได้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ มีโอกาสรับรายได้แน่นอนครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นผมแคปหน้าจอมาจาก เว็บไซต์ของบริษัทนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาศึกษาหรืออ่านเพิ่มเติมได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดมาสไลด์ที่แล้วนะครับอันนี้ ผมก็สรุปให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะอ่านต่อนะครับและให้เคลียร์นะครับก็อ่านแผนการตลาดตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเนาะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างรายได้แผน Party Plan นะครับก็คือแผนกองทุนรวมนะครับ 5% นะครับในรหัสที่1นะครับของทีมงานของ Elite SC นะครับของคุณสุนีผู้เพชรนะครับเขาก็ รับรายได้นะครับของแผน Twin Network นะครับ 6,812 บาทนะครับแล้วก็แผน Party Plan นะครับก็คือแผนกองทุนรวมนั่นเองนะครับ 6,163 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อยงเหิงนะครับขวดกลาง1ขวดนะครับก็เท่ากับ 1,450 บาทนะครับแล้วก็ซื้อน้ำดื่มนะครับอีกสัก1ขวดนะครับ แล้วก็เอามา 6,163 บาทนะครับลบประมาณ 1,500 บาทนะครับเพื่อนๆกำไรเป็นหนอกเลยนะครับ 5,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลองมาคำนวณกันดูนะครับว่าเอ้ยเพื่อนๆจะได้กำไรได้อย่างไรครับก็ได้กำไรจากตรงนี้นั่นเองนะครับ คำถามถัดไปก็คือ ไอแผน Party Plan เนี่ยรหัสที่2ถึงรหัสที่15เนี่ย มีโอกาสรับรายได้ได้หรือเปล่านะครับมีแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็น แผน Twin Network ของคุณสุนีนะครับก็โบนัส Twin รหัสที่2ก็ได้รับรายได้ 4,923% ขออภัยครับ 4,923 บาทนะครับแล้วก็รายได้จากกองทุนนะครับ 6,163 บาทเห็นไหมครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับรักษายอดนะครับและก็ไม่จำเป็นต้องสร้างองค์กรนะเพื่อนๆก็จะมีโอกาสสร้างรายได้จากแผน Party Plan นั่นเองนะครับก็ ลองไปคำนวณกันดูนะครับว่าเอ้ยเพื่อนๆมีโอกาสจะรับรายได้ได้อย่างไรนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ยกตัวอย่างจบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงสนามจริงกันนะครับในการเช็ครายได้แผน Twin นะครับในรหัสของผมกันดูนะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับกระจ่างและชัดเจนนะครับว่าเอ้ย รายได้แผน Twin เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะครับในบริษัท Join Coin เนี่ยโอเคนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้ามาที่ www.coin.co.th นะครับ เป็นเว็บนี้นะครับ โอเคแล้วก็ผมก็จะล็อกอินเข้ารหัสผมเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ใส่ password คลิกล็อกอิน นะครับถ้าผมเอาเมาส์มาจ่อที่รหัสที่1ของผมนะครับ เงินเข้าเงินหักเข้า Twin เดือนนี้ผมยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าคนที่มีเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆดูด้านล่างนะครับมันจะขึ้น700บาทนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเลือก Join Coin นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับมีรายได้ ถึง 1,000 บาทที่3นะครับก็จะหักเข้าแผน Twin 700 บาท นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรักษายอดแล้วนะครับและทุกๆวันที่8นะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาส รับรายได้นะครับแผน Twin ได้อีกด้วย นะครับ โอเคถัดไปนะครับ คลิกตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า bonus twin network นะครับคลิกตรงนี้เลย เห็นไหมครับผมเริ่มทำธุรกิจ Join and Coin นะครับตั้งแต่เดือน ปี 2555 นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายได้แผน Twin ของผมนะครับ85 บาท 5,439 บาทปีที่ 2557 รับมา 5,068 บาท ปี 2558 ผมรับมา และ 1,169 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น แผนโบนัส Twin นะครับ ของเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3นะครับแผน Party Plan จะอยู่ตรงนี้นะครับ3เดือนที่ผ่านมาผมยังไม่ได้ทำการ รักษายอดนะครับเพื่อที่จะมีคะแนนครบถึง851คะแนนนะครับผมก็เลยยังไม่มี Party Plan นะครับและเดือนนี้นะครับผมจะทำการรักษายอดนะครับเพื่อที่จะรับรายได้แผน Party Plan ในเดือน มิถุนายนนั่นเองนะครับก็ จะให้เพื่อนๆนะครับเห็นโอกาสนี้นะครับในเมื่อเพื่อนๆนะครับ บางคนสร้างองค์กรไม่ได้ถ้าเพื่อนๆนะครับรักษายอดเพื่อนๆก็จะมีกำไรแล้วก็ได้ยงเหิงมาบริโภคนะครับเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของเพื่อนๆนะครับแข็งแรงแล้วก็ อายุยืนยาวนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ โอเค ก็ไปคลิกตรงนี้ดูนะครับ MDP Twin Network นะครับ ก็ตอนนี้นะครับซ้ายผมแผน Twin Network ก็มี 75 หน่วยนะครับ ขวา 73 หน่วยนะครับ ก็ ในการขึ้นตำแหน่งนะครับ ก็ ต้องมีทั้งหมดซ้าย 600 ขวา 600 ของแผน Twin Network นั่นเองนะครับ ก็ ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลนะครับ ขอเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆสู้ไม่ถอยนะครับ เพื่อนๆก็จะ ขึ้นตำแหน่งได้แน่นอนนะครับ โอเค เราไปคลิกดูเลยแผนโบนัสทวินเดือนนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับก็คือ 8.50 บาทก็คือเมื่อองค์กรของเพื่อนๆนะครับ ซื้อสินค้านะครับ ในภายใน 425 คะแนนแรกนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ 8.50 บาทตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาซื้อยงเหิง ขวดเล็กนั่นเองนะครับ 425 คะแนนแรกก็จะเข้าเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่1บาท20 สตางค์เนี่ยเขาอาจจะซื้อสินค้าอย่างอื่น อาจจะซื้อประมาณสัก 50 คะแนนนะครับ ก็เลยได้รับรายได้1บาท20 สตางค์นะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะน้อยนะครับ แต่เมื่อเพื่อนๆนะครับ สร้างรายได้ สร้างองค์กรนะครับ มากกว่า 5,000 รหัสขึ้นไปนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ปิดมาทั้งหมด 15 GD นะครับ แล้วก็รักษายอดทุกรหัสนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เดือนละ 100,000 บาท นั้นแผนทวินก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่ามาดูถูกแผนนี้โดยเด็ดขาด นะครับ โอเคครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสแรกของผมนะครับ รหัสที่2ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเงินหักเข้าแผนทวินเดือนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ก็ ผมเขาบอกนะครับว่าบริษัท Join Coin เนี่ยนะครับ มีโอกาสให้เรานะครับ สมัคร สมาชิกรหัสสูงสุดถึง 15 รหัสนะครับ และจินตนาการดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีโบนัสแผนทวินนะครับ เข้าทุกรหัสนะครับ เพื่อนๆ บางเดือนเพื่อนๆก็มีโอกาสสร้างรายได้หลักหมื่น ได้อีกด้วยนะครับ ถึงแม้ยังไม่ขึ้นตำแหน่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีองค์กรนะครับโตข้างเดียวนะครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้เช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ เข้าใจว่าแผนโบนัสทวินเน็ตเวิร์กเนี่ย มันมีโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ ก็ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ฟังและตั้งใจผมมาถึงณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นรายได้อย่างมหาศาลกับ แผน Twin Network แล้วนะครับ และเพื่อนๆจะรอช้าอยู่ไปทำไมล่ะ ก็ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาทำการรักษายอดนะครับเพื่อที่จะรับรายได้นะครับแผนกองทุน 5% นะครับ แล้วก็ เรามาลุ้นกันนะครับว่าอีก3เดือนข้างหน้านี้นะครับเพื่อนๆจะมีรายได้เดือนเพิ่มขึ้นเดือนละ 50,000 ขออภัยครับ 5,000 บาท 10,000 บาทแล้วขึ้นอยู่กับขนาดยอดขายทั่วโลกของบริษัท Join Coin นะครับ ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับจับวิดีโอดีๆอีกชุดหนึ่งนะครับในการ ทำแผนรายได้ของแผน Twin Network ของบริษัท Join Coin Corporation จำกัดนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามวิดีโอในชุดนี้นะครับและพบกับผมกับ Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่1ของทีม Elite Agency กันใหม่นะครับสวัสดีครับ
หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มีวันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย